เผือกหั่นเต๋าครับ แปะก๊วยครับ แปะก๊วยต้มแล้วนะครับ หมูสามชั้นครับ กุนเชียงครับ กระเทียมสับครับ ข้าวสารครับ เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ก็นี่คือหม้อดินนะครับ ใส่หมูสามชั้นรองพื้นนะครับ เรามาหมักหมูสามชั้นกันนะครับ น้ำตาลครับ น้ำมันหอยครับ คนอร์ครับ พริกไทยครับ แล้วก็ขยำนะครับ หมักรสชาติให้เข้ากับเนื้อหมูนะครับ แล้วก็นี่น้ำมันงาครับ ขยำเช่นเดียวกันนะครับ เผือกทอดครับ ทอดให้เขากรอบเลยนะครับ ไว้แล้วเราก็ตักพักไว้ครับ กุนเชียงครับ ทอดครับ ทอดนิดหน่อยพอนะครับ กระเทียมครับ ผัดไม่ต้องเยอะนะครับ พอผัดนิดหน่อยนี่ครับ หมูที่เราหมักไว้นะครับ ไปผัดกับกระเทียมเลยนะครับ ได้แล้วกุนเชียงใส่ตามครับ แปะก๊วยครับ ผัดรวมกันเลยนะครับ แล้วก็เผือกที่เราทอดไว้นะครับ ให้หอมกระเทียมนะครับ แล้วก็นี่คือข้าวสารนะ ข้าวสารล้างน้ำแล้วนะครับ ผัดข้าวให้หอมนะครับ ผมจะใส่ซอสภูเขาทองฝาเขียวในข้าวไปเลยนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ คนอร์ 1 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผัดรวมกันครับ ผัดกับข้าวนะครับ ทุกอย่าง ระหว่างนี้ใครจะใส่เหล้าจีนก็ได้นะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่ใส่นะครับ พอได้แล้วนะครับ เรามาใส่ในหม้อนะครับ นี่ต้องรองหมูสามชั้นไว้ข้างล่างครับ หรือเป็นมันหมูก็ได้นะครับ รองไว้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้นะครับ เกลี่ยให้เสมอกันครับ แล้วก็นี่มาทำน้ำซุปนะครับ น้ำซุปจะใส่รสชาติด้วยนะครับ ใส่ 2 ถ้วยครับ ถ้วยที่เราใส่ข้าวนั่นแหละครับ ถ้วย 4 นิ้วครึ่งนะครับ ใส่ 2 ถ้วยครับ แล้วก็ปรุงรสชาติในน้ำครับ ผมใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ปรุงรสชาติครับ คนรสชาติให้เข้ากันนะครับ ถ้าใครชอบหวานใส่น้ำตาลเพิ่มอีกก็ได้นะครับ หรือใครอยากให้สีเข้มๆใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่แค่นี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในข้าวที่เราใส่ไว้ในหม้อนะครับ แล้วก็มาเกลี่ยให้เสมอกันนะครับ จะได้สุกเสมอกันนะครับ ตั้งไฟนะครับ นี่ครับ พอเร่งไฟพอให้เขาเดือดนะครับ พอเขาเดือดประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เบาไฟนะครับ เราได้จับเวลาถูกนะครับ เบาไฟแค่นี้ให้เดือดแค่นี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราปิดฝาจับเวลาครับ 20 นาทีครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ได้แล้วครับ 20 นาทีนะครับ เรามาเช็คข้าวกันครับว่าได้ไหม ถ้าไม่ได้เราเปิดต่อได้นะครับ ถ้าได้แล้วเราก็ปิดไฟครับ นี่นะครับ เช็คข้าวนี่ถ้า 20 นาทีไม่ได้สามารถเปิดได้นะครับ แต่อันนี้ผมได้แล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝาอีกสัก 5 นาทีก็ได้เลยนะครับ พอได้แล้วเราโรยต้นหอมซอยครับข้างบนครับ ทานได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ